นี่ไม่อยู่
สวัสดีครับท่าน คณะกรรมการ ทุกท่านนะครับวันนี้กระผม อาจารย์กมลภัทร ยุพาสวัสดิ์นะครับอาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem นะครับวันนี้จะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยในหัวข้อเรื่องว่าการศึกษาความพึงพอใจของผู้ปกครองนักเรียนที่มีต่อการบริหารงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ วัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ปกครองนักเรียนที่มีต่อการบริหารงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem 2 เพื่อเปรียบเทียบความพึงพอใจของผู้ปกครองนักเรียนที่มีต่อการบริหารงานป้องกันและแก้ไขยาเสพติดวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการ Phetkasem กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับตัวแปรต้นเพศการศึกษาอาชีพส่วนตัวแปรตามความพึงพอใจของผู้ปกครองนักเรียนที่มีต่อการบริหารงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับประชากรที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ผู้ปกครองของนักเรียนทั้งหมดจำนวน 2,200 คนนะครับกลุ่มตัวอย่างผู้วิจัยใช้ตารางสุ่มตัวอย่างนะครับเป็นเกณฑ์ในการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างโดยกำหนดความ คลาดเคลื่อน5% และจะได้กลุ่มตัวอย่างมาขั้นต่ำ330 คนนะครับ อันนี้เป็นภาพหลักฐานในการใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับจะมีแบ่งเป็น2ตอนได้ดังนี้นะครับตอนที่1จะสอบถามเกี่ยวกับเพศการศึกษาอาชีพของผู้ปกครองนักเรียนลักษณะแบบสอบถามจะเป็นแบบ เช็คลิสต์นะครับส่วนตอนที่2ก็จะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับความพึงพอใจ ที่มีต่อการบริหารงานเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ประกอบด้วย6ด้านนะครับก็จะมีระบบข้อมูลระบบป้องกันและแก้ไขระบบการให้คำปรึกษาระบบเฝ้าระวังระบบสนับสนุนจากชุมชนและเครือข่ายการทำงาน และระบบบริหารจัดการนะครับ อันนี้ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตารางที่1จะสังเกตเห็นว่าแบบสอบถามจะมีเพศการศึกษาและก็อาชีพนะครับตามลำดับเลยนะครับ ต่อมาผลการวิเคราะห์ต่อนะครับจะเป็นตารางที่2จะเป็นค่าเฉลี่ย ของความพึงพอใจของผู้ปกครองนะครับก็ใน6ด้านที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับก็คือ1เลยความพึงพอใจของผู้ปกครอง ที่มีต่อการงานบริหารการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่มีค่าเฉลี่ยสูงก็คือระบบการเฝ้าระวังนะครับ2ปัจจัยที่มีต่อความพึงพอใจในการบริหารงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประกอบด้วยระบบข้อมูลระบบป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระบบเฝ้าระวัง ระบบการสนับสนุนจากชุมชนและเครือข่ายและระบบบริหาร จัดการมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่งเลยครับควรศึกษาสภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อใช้ในการพัฒนาระบบช่วยเหลือนักเรียนต่อไปนะครับ 2 ควรพัฒนารูปแบบการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อจะได้ใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาระบบดูแลนักเรียนอย่างยั่งยืนนะครับ กับผมก็ขอจบการนำเสนอ หัวข้อวิจัยแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
อืม